มัฟฟินกับคัพเค้กต่างกันยังไงแม่ละเมียดจะอธิบายให้จบใน หนึ่ง นาทีค่ะ อย่างแรกเลยคือวิธีการผสมค่ะคัพเค้กเป็นเค้กขนาดเล็กนะ เพราะฉะนั้นวิธีการผสมและโครงสร้างทุกอย่างคือจะเหมือนเค้กเลยค่ะ ถ้าใครมีสูตรเค้กปอนด์สามารถเอามาใส่พิมพ์คัพเค้กทำเป็นคัพเค้กได้เลย ส่วนมัฟฟินวิธีการผสมจะน้อยกว่าค่ะ คล้ายๆการทำขนมปังแต่ไม่ใช้ยีสต์ใช้ผงฟูแทนทำให้เนื้อสัมผัสของมัฟฟินกับเค้กจะแตกต่างกันนะคะมัฟฟินเนื้อจะแน่นกว่าหนักกว่าส่วนคัพเค้กก็จะนุ่มฟูเบาเหมือนเค้กเลย อย่างที่สองคือคัพเค้กเนี่ยส่วนมากจะทำเป็นของหวานมากกว่านะคะ จะไม่ค่อยมีเป็นของคาวเท่าไหร่แต่ว่ามัฟฟินเนี่ยจะมีทั้งคาวและหวานเลย เช่นมัฟฟินผักโขมแฮมชีสอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนทำเป็นแบบคัพเค้กผักโขมแฮมชีสใช่ปะสุดท้ายเลยคือเรื่องของการตกแต่งนะคะ ส่วนมากแล้วเลยนะเราจะเห็นเนี่ยคัพเค้กเขาจะตกแต่งสวยๆมีบัตเตอร์ครีม top ด้านบนนะส่วนมัฟฟินเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีการตกแต่งบัตเตอร์ครีมข้างบนเท่าไหร่อย่างในคลิปเนี่ยเป็นคัพเค้กมะพร้าวอ่อนลาวานะคะจริงๆไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเลยก็ได้นะคะ ขายแบบเปลือยๆก็สวยแล้ว แต่วันนี้เราท็อปปิ้งด้านบนด้วยบัตเตอร์ครีมรสมะพร้าวสูตรเฉพาะของแม่ละเมียดเพิ่มความนัวความพรีเมียมและมูลค่าให้คัพเค้กมะพร้าวของเราไปอีกคลาสของแม่ละเมียดมีสอนครบจบทุกกระบวนการเลยใครสนใจเรียนติดต่อมาทางไลน์แอดตรงนี้นะคะ